สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee วันนี้มีหวยฮานอยค่ะ หวยฮานอยของวันที่ สิบเอ็ด เมื่อวานนี้ มาเฉพาะตัวรองเนาะ แล้วก็มาแค่เฉพาะกิจกับปกติ ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมานะคะ เข้าแต่เข้าไม่หมดอีกแล้ว ต้องขออภัยค่ะ ตัวฟันไม่มาเนาะ มาแต่ตัวรอง เจาะสามตัวแล้วมีสี่ศูนย์แปด เขาก็มาสี่เจ็ดศูนย์ แต้มเดียวจริงๆ โอเค เดี๋ยวมาดูของวันนี้ต่อนะคะ วันนี้แอดมินจะให้เด่นสองนะคะ เลขสองนะคะ รองหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ เด่นสองรองหนึ่งค่ะ ตัวเจาะก็จะเป็น สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่ห้า หนึ่งห้าเก้า สองแปดสาม หวยฮานอยของวันที่สิบสองนะคะ แอดมินจะให้เด่นสองรองหนึ่งนะคะ ตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ ตอนนี้มันอาจจะแบบเข้าบ้างไม่ไม่เข้าบ้าง ยังไงก็ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงดวงกับแอด ก็ดูเฉยๆไปก่อน แล้วค่อย ตามวันหลังเนาะ รอมันเดินติดต่อกันสักนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกัน สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย